2 เฒ่านัดเคลียร์ปัญหาแนวเขตที่ดินหลังปรับพื้นที่อีกฝ่ายหาว่ารุกล้ำกระทั่งตกลงกันไม่ได้คว้าปืน 11 มิลลิเมตรรัวยิง 4 นัดอีกฝ่ายดับอนาถก่อนยืนรอมอบตัว เมื่อเวลา 11.30 น. วันที่ 20 มีนาคม 66 ร้อยตำรวจเอกนวรัตน์ชัยข้อรองสวสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังตะเข้จังหวัดชัยภูมิได้รับแจ้งมีเหตุมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงกันเสียชีวิตที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านวังตะเข้ด้านหลังห่างจากสภ.วังตะเข้ประมาณ 300 เมตรจึงรีบรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิสว่างคุณธรรมจุดอำเภอหนองบัวระเวและแพทย์เวรรบหนองบัวระเวที่เกิดเหตุพบมีผู้เสียชีวิตชื่อนายสมนึกชัยแก้วอายุ 64 ปีบ้านเลขที่ 67 หมู่ 7 บ้านโคกสะอาดต.โคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิถูกยิงด้วยปืนพกสั้นขนาด 11 มิลลิเมตรที่กลางหลัง 4 นัดนอนหงายเสียชีวิตอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ข้างถนนเส้นทางท้ายหมู่บ้านวังตะเข้หมู่ 1 ต.วังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิในสภาพสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตนุ่งกางเกงขาขาวทรงสลักสีดำมีชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุกว่า 20 คนมามุงดูศพผู้เสียชีวิตพร้อมภรรยาผู้เสียชีวิตนางสาวพรชิตาถนอมพงศ์อายุ 48 ปีขณะกำลังนั่งร้องไห้อยู่กับพื้นมีญาติคอยปลอบใจอยู่ไม่ห่างจากการเสียชีวิตของนายสมนึกผู้เป็นสามีอย่างไม่คาดฝันส่วนมือปืนคนลงมือใช้ปืนพกสั้นขนาด 11 มิลลิเมตรยิงกลางหลังทะลุหน้าอกนายสมนึกจนเสียชีวิต ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่เกิดเหตุคือนายเจเรเจริญแนวอายุ 63 ปีบ้านเลขที่ 318/1 หมู่ 1 บ้านวังตะเข้ต.วังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิตำรวจชุดชันสูตรพลิกศพจังหวัดชัยภูมิได้มาตรวจสภาพศพในที่เกิดเหตุซึ่งมีพื้นที่เขตที่ดินติดกันในเวลาต่อมา นายเจเรเจริญแนวยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงนายสมนึกชัยแก้วจริงเนื่องจากบันดาลโทสะตกลงกันไม่ได้ในเรื่องที่นายสมนึกได้มาซื้อที่ดินข้างเคียงแล้วถมที่ดินมีการใช้รถไถปรับพื้นรุกล้ำที่ดินของตนเองได้นัดหมายมาตกลงกันในเรื่องรุกล้ำที่ดินของตนแต่ตกลงกันไม่ได้โมโหเกิดบันดาลโทสจึงควักปืนขนาด 11 มิลลิเมตรที่นำติดตัวมายิงใส่นายสมนึกขณะจะวิ่งหนีเข้ากลางหลัง 4 นัดจนทำให้นายสมนึกเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุโดยไม่ยอมเปิดปากพูดอะไรต่อ ขณะที่นางสาวพรชิตาภรรยาผู้เสียชีวิตกล่าวว่าได้มาซื้อที่ดินติดกับพื้นที่ของนายเจเรเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ในราคา 300,000 กว่าและได้ปรับพื้นที่จะทำนาซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับนายเจเรแต่อย่างใดเมื่อปรับพื้นที่แล้วนายเจเรได้มาบอกว่าปรับพื้นที่ล้ำเขตแดนพื้นที่ซึ่งยังหาข้อยุติไม่ได้ไม่ทราบว่าวันนี้สามีตนเองได้มาดูพื้นที่ที่ได้ปรับไว้ไม่ทราบว่าเกิดทะเลาะอะไรกันขึ้น จึงใช้ปืนยิงสามีตนจนเสียชีวิตซึ่งอยากให้ดำเนินคดีกับนายเจเรให้ถึงที่สุดจนถึงประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน ด้านตำรวจได้ตั้งข้อหาใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นจนทำให้เสียชีวิตส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป